ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมนางรูธบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 5 นาโอมีแม่สามีพูดกับนางว่า ลูกเอ๋ย แม่ควรจะหาที่พักพิงให้เจ้า เพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ใช่หรือ โบอาสผู้ที่เจ้าไปกับพวกสาวใช้ของเขานั้น เป็นญาติของเราไม่ใช่หรือ ดูสิ คืนนี้เขาจะฝัดข้าวบาร์เลย์ที่ลานนวดข้าว จงอาบน้ำทาน้ำมันหอม สวมเครื่องแต่งกายแล้วลงไปที่ลานนวดข้าว แต่อย่าให้เขารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่นจนกว่าเขาจะรับประทานและดื่มเสร็จแล้ว เขานอนที่ไหนจงสังเกตไว้ให้ดี แล้วจงไปเปิดผ้าคลุมเท้าขึ้น และจงนอนที่นั่น ต่อไปเขาจะบอกเจ้าเอง เจ้าต้องทำอะไร นางตอบว่า ลูกจะทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในเช้าที่2แล้วนะคะที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะในเช้านี้เราจะมาดูด้วยกันนะคะที่หัวข้อที่บอกว่าเมื่อรูธต้องเตรียมตัวเข้าพบโบอาสนะคะรูธจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะซึ่งภาพของการเตรียมตัวของรูธที่เข้าเฝ้าโบอาสก็เป็นภาพหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงการเข้าเฝ้าพระเจ้าเช่นเดียวกันนะคะว่าท่าทีของเรานะคะควรจะเป็นเช่นไรนะคะพี่น้องคะในเช้าวันนี้เรามาดูด้วยกันเพราะว่านาโอมีนะคะท่านได้แนะนำมีอยู่4เคล็ดลับด้วยกันนะคะที่แนะนำให้กับนางรูธในการที่จะเตรียมตัวในการที่จะเข้าเฝ้าหรือเข้าพบกับโบอาสนั่นเองนะคะวิธีแรกก็คือว่า นาโอมีแนะนำให้นางรูธนะคะอาบน้ำนะคะชำระตัวอาบน้ำชำระตัวซึ่งในประเทศตะวันออกนะคะมีความร้อนแล้วก็มีละอองฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งทำให้ ต้องมีการอาบน้ำที่บ่อยขึ้นนะคะแม้จะมีน้ำที่จำกัดในการอาบนะคะ ตามธรรมบัญญัติของโมเสสแล้วนะคะต้องมีการอาบน้ำชำระตัวตามธรรมเนียมเหมือนกันนะคะเพราะอะไรคะ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเองจะต้องชำระตัวของเราให้ปราศจากมลทินทุกอย่างนะคะจากเนื้อหนังแล้วก็จิตวิญญาณของเราจะได้ บริสุทธิ์และก็ ครบถ้วนโดยความเกรงกลัวพระเจ้านั่นเองนะคะพี่น้องคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบาปนะคะเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าขอพระองค์ทรงโปรดชำระข้าพระองค์แต่บางครั้งพระองค์ทรงตรัสว่าจงชำระตัวจงทำตัวให้สะอาดนั่นเองนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสวงหาการอภัยการยกโทษที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าจะทรงลบล้างหนี้บาปผิดของเราหมดสิ้นนะคะพี่น้องคะนี่ก็เป็นภาพอย่างหนึ่งที่เราเองที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็เป็นคริสเตียนในการเดินติดตามพระเจ้าจำเป็นจะต้องตระหนักถึงสิ่งนี้นะคะในการที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระเจ้าของเราทรงบริสุทธิ์ใช่ไหมคะและวิธีที่2นะคะที่นาโอมีได้แนะนำรูธนะคะนั่นก็คือการ ที่ให้รูธเนี่ยทาน้ำมันนะคะการที่ให้รูธทาน้ำมันนะคะดังนั้นนะคะคนตะวันออกเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันหอมนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันแล้วก็รักษาร่างกายนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมที่สดชื่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าสาวนะคะจะต้องเอาใจใส่นะคะในเรื่องของน้ำหอมเป็นพิเศษนะคะที่จะทำให้เจ้าสาวนะคะหน้าใกล้ชิดนะคะดังนั้นนะคะการชโลมด้วยน้ำมันนะคะเป็นการที่เล็งให้เราเห็นถึงภาพของ การทรงสถิตอยู่ด้วยและก็การทรงทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะคะในชีวิตของผู้เชื่อนะคะที่พระองค์ทรงเจิมเราทุกคนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะคะดังนั้นพี่น้องคะเราทั้งหลายจำเป็นจะต้องเป็นกลิ่นหอมที่ พอพระทัยของพระองค์นะคะในการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนะคะเพื่อกลิ่นหอมของเรานะคะจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุดนะคะ และอย่างที่3ที่นาโอมีแนะนำรูธก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะซึ่ง เมื่อรูธนะคะต้องถอดเสื้อผ้าจากชุดหญิงม่ายนะคะก็เป็นการที่แสดงให้เห็นถึงการที่เมื่อก่อนเขาใส่ชุดหญิงม่ายเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะคะเมื่อเขาสวมเสื้อผ้างานแต่งรูธนะคะไม่ได้มีเสื้อผ้าเต็มตู้เหมือนกับเราในปัจจุบันนะคะแต่เขามีแค่เพียง1ชุดนะคะที่พิเศษนะคะในการที่จะต้องใส่นะคะเพื่อที่จะ ใช้ในวันงานนะคะดังนั้นในพระคัมภีร์เสื้อผ้าฝ่ายจิตวิญญาณนะคะก็หมายถึงหลังจากที่เราทำบาปต่อพระเจ้าแล้วนะคะบรรพบุรุษของเราพยายามจะปกปิดตนเองนะคะแต่มีพระเจ้าเท่านั้นนะคะที่จะสามารถให้อภัย แก่เราแล้วก็ให้เราเนี่ยสวมสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรานะคะดังนั้นนะคะความรอดจึงเป็นภาพของการที่เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะคะในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ดังนั้นการถอดเสื้อผ้าแห่งความตายก็คือชีวิตเก่าแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าแห่งพระคุณแล้วก็ ชีวิตใหม่นั่นเองนะคะที่มีในพระเยซูคริสต์นะคะและอย่างสุดท้ายอย่างที่4ก็คือว่านาโอมีแนะนำนะคะให้รูธเนี่ยเชื่อฟัง สัญญาที่จะเชื่อฟังนะคะ ไม่ว่าแม่ว่าอย่างไรฉันก็จะทำตามอย่างนั้นใช่ไหมคะรูธบอกอย่างนี้ เธอไม่เป็นเพียงแต่เป็นผู้เผยวจนะเท่านั้นนะคะแต่ว่ารูธทำตามด้วยความเต็มใจแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าสิ่งนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะพี่น้องคะในการที่จะเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระองค์เนี่ยปรารถนาสิ่งใดในชีวิตของเราทั้งหลายดังนั้นในพระธรรมยอห์นบทที่7ข้อที่17ได้กล่าวว่าถ้าผู้ใดตั้งใจประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ผู้นั้นก็จะรู้คำสอนนั้นมาจากพระเจ้าหรือว่าเราพูดตามใจชอบของเราเองนะคะ พระเจ้านะคะต้องการที่จะให้เราที่จะเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดใจนะคะพี่น้องคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยแผนการที่ซ่อนเร้นนะคะแล้วก็คาดหวังว่าพระองค์จะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้นหรือว่าเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วย หัวใจที่ไม่ได้ยอมจำนนนะคะเราอาจจะทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยก็ได้นะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำพลาด ดำเนินชีวิตที่ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะเราอาจจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ในการจัดเตรียมของพระองค์ในการที่พระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นอย่างเพียงพอในชีวิตของเราเมื่อเราล้ำหน้าไปก่อนพระเจ้าใช่ไหมคะเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้านะคะพี่น้องท่าทีที่ควรอยู่ในชีวิตของเราทุกวันนั่นคือการสำรวจชีวิตของเราการรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์การเชื่อฟังพระเจ้าและที่สำคัญคือเราเองจะต้อง เป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยของพระองค์ในทุกๆวันนะคะขอให้ภาพของรูธนะคะที่นาโอมีได้แนะนำเนี่ยเป็นภาพที่สะท้อนถึงการที่เราจะก้าวสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นในการเดินติดตามพระเจ้านะคะขอพระเจ้าชูใจเราทั้งหลายในเช้าวันใหม่นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ